ช่วงที่คุณพ่อของซีรอก็ ดู <laughs> สายฝนไปก่อนเลยนะครับโอ้ดูครับท่านผู้ชมครับสายฝนโปรยปลายลงมาครับสดชื่นไหมลูก
สดชื่น
นะครับ นะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับเวลาก็ประมาณ 13:49 น.นะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่ ห้างบิ๊กซีเอ็กซ์ต้านะครับ สาขาจังหวัดชลบุรีนะครับคุณพ่อของซีก็ได้พาคุณแม่นะครับมาฉีดวัคซีนนะครับ ช่วงที่คุณพ่อของซีรอครับก็มีฝนตกนะครับโปรยปลายลงมาครับ แรงมากเลยนะครับอาซีสวัสดีค่ะ
ว่าดูนี่สีน้ำเหมือนดาวตกเล
อาซ
ย สวัสดีค่ะ
ี สวัสดีครับมาทำอะไรลูกวันนี้ลูก
วันนี้เราจะมาดู ฝน
<laughs> ฮะ
ดาวตก
เราพาคุณแม่มาทำอะไร
มาฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนเข็มที่2ใช่ไหมลูกโอ้นะครับก็ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงของโควิดนะครับเราต้อง
ใช่ค่ะ
รักษาสุขภาพเพราะถ้า มีการฉีดวัคซีน1-2 เข็ม1-2 เข็มเราก็ต้องมาให้ตรงต่อเวลาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วฉีดวัคซีนทำไมลูกสิ
เราจะได้
มีอะไร
โควิดจะได้ หายไวๆค่ะ
มีอะไรลูกมีภูมิอะไร ฮะ
มีการภูมิคุ้มกันค่ะ
มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมลูก1 เข็มแล้วก็2 เข็มใช่ไหมแล้วคุณแม่ของซีฉีดเข็มที่เท่าไหร่
ฉีดเข็มที่
2แล้วใช่ไหม
2
โอเคนะครับก็ คุณแม่ของซีก็ฉีดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ครับก็รอ30 นาทีครับก็หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้ว ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาให้นั่งพักนะครับรอดูอาการนะครับ30 นาทีครับก็รอก่อนนะครับช่วงที่คุณพ่อของซีรอก็ ดู <laughs> สายฝนไปก่อนเลยนะครับโอ้ดูครับท่านผู้ชมครับสายฝนโปรยปลายลงมาครับสดชื่นไหมลูก
สดชื่น
นะครับ นะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็ช่วงของหน้าฝนใช่ไหมลูก เราจะออกไปไหนมาไหนเราต้องทำยังไงบ้าง
เอาล่มไป
เอาร่มไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่แมส
แล้วก็
สองชั้น
และใส่แมสนะครับอาซีบอกว่าต้องใส่แมสด้วยนะครับ2 ชั้นแล้วก็ มีอะไรด้วย
นี่ไงลูก
ในร่มไหนร่มไหนร่มไหนร่มโอ้โอเคเยี่ยมมากเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
นี่คือเจลแอลกอฮอ
อ๋อเจลแอลกอฮอล์นะครับเอามาล้างมือด้วยนะครับทำความสะอาดมือนะครับทุกครั้งนะครับอาจจะไปสัมผัสอะไรกันแล้วแต่นะครับเราต้องใช้เจลล้างมือนะครับ
ล์
ให้เรียบร้อยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นะครับ ดูเข้าสิครับฝนตกไหนไหนโอ้นี่ร่มโอ้เยี่ยมมากเลยนะคร
ยาวัมากเลย
บ ไหนคุณแม่จะมาแล้วคุณ อาซีแล้วคุณแม่จะมาได้ไหมเนี่ยลูกนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับนู่นนะครับนู่นนะครับโอเค ในส่วนของสถานที่ที่คุณแม่ของซีฉีดอยู่ตรงนู้นนะครับนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนก็ตกด้วยคงจะมาไม่ได้เนาะ ก็รอคุณแม่ไปก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ เดี๋ยว ให้ในส่วนของท่านผู้ชมครับดูสายฝนก่อนสักหน่อย เฮ้ยมันจะเริ่มหยุดแล้วลูกเนาะ
ค่ะ
จะเริ่มหยุดแล้วนะครับ แนะนำอีกเรื่องนึงครับคือถ้า ก่อนวันที่จะฉีดวัคซีนครับเราต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ ดื่มน้ำเยอะๆใช่ไหมลูก
ชื่อกับ
นะครับ แล้วก็หลังฉีดวัคซีนแล้วเราก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนเยอะๆใช่ไหมลูกแล้วก็ ถ้ารู้สึกไม่สบายก็สามารถที่จะหายาพารานะครับมารับประทานได้นะครับ โอเค ฝนก็จะ เริ่มหยุดกันแล้วเนาะสิเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้อะไรลูก
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็คุณพ่อของซีก็ถ่ายเล่นๆนะครับอยู่ในรถ2คนกับซีใช่ไหมลูก โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
สวัสดี
ค่ะโอเคบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย <laughs>